กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับคุณทองอินบุญฤทธิ์ท่านควบคุม ท่านเป็นสักขีพยานนะครับคุณทองอินบุญฤทธิ์ ครับ คุณอูโพธินามนะครับ แล้วก็ ท่านที่เป็นผู้ตัดสินท่านชื่ออะไรเนาะ เขาชื่ออะไรนะ
ไหนคนไหนไม่รู้ค่ะไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไร
ฮะ หมวย ครับ หมวย ตั้มกรรมการตั้มครับ ครับตอนนี้สัญญาณ <laughs> มีกล้องจับภาพไว้ด้วยนะครับมีกล้องเป็นสิ่งที่เราหาดูไม่ได้นะครับ <laughs> ครับ รอบแรกผ่านไป ความเข้มแข็งพละกำลังเขาบอกว่าหมู่สองเยี่ยม หมู่หกเจอลื่นแต่ในสถานการณ์อย่างนี้ต้องเจอเหมือนกันต้องกลับข้างนะครับกลับข้างก่อน จะได้วัดกันไปเลยว่าเพราะบางทีในเรื่องของสภาพสนามนะครับต้องเปลี่ยนครึ่ง ครับเปลี่ยนครึ่งจะได้เจอเหมือนกันสนามไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบนะครับอยู่ที่กำลังเท่านั้นนะครับไม่มีการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันเพราะว่าจะเจอสภาพเดียวกันนะครับ ท่านได้มี ทีวีช่องไหนนะครับช่องต่างๆก็ สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้นะครับช่วงนี้เป็นความสามัคคีของชาวบ้านบักจรังเรานะครับก่อนที่เจองานใหญ่ข้างหน้านะครับมาประลองกำลังกันก่อนนะครับเพราะว่าต้องเจองานใหญ่รออยู่ข้างหน้านะครับ รอบ ครั้งที่สองนะครับ ครับรอสัญญาณจากทางคณะกรรมการ ผู้ให้สัญญาณนะครับ คุณตั้มนะครับ ส่วนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็ คุณทองอินบุญฤทธิ์ ควบคุมกำกับดูแลนะครับ สนามไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเท่ากันเพราะว่าต้องกลับข้าง จนกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะนะครับ จะมาอ้างว่าสนามฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ดีไม่ได้เพราะเจอเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่า พละกำลังแล้วก็ พละกำลังความร่วม นะ9 คน อ๋อเช็คกำลังคนด้วยครับ
มือสองเกินมือสองเกิน
ในเรื่องกำลัง <laughs>